สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับมาริแล้วนะคะ วันนี้มาริจะพาทุกคนนะคะมารีวิวนะคะ Ford Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak นะคะ เป็น 4x4 นะคะ ราคาของน้องอยู่ที่ 1,268,000 บาทนะคะ ตัวด้านหลังของมารินะคะ เป็นการแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ชุดแต่งจัดเต็มมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งของลูกค้านะคะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะสำหรับด้านหน้าของเราตรงนี้นะคะ ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกันชนหน้า hamer นะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ มาพร้อมห่วงลากจูง2ห่วงนะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างนะคะมาริใส่กันแทงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นกันแทงสีแดงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกตรงนี้ไฟ LED นะคะ แล้วก็ที่เห็นรถใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะ มาริแต่งเป็นชุด Wide Body Raptor ให้กับลูกค้านะคะ เป็น ชุด Wide Body ที่ดูโปร่งและก็ดูใหญ่ขึ้นนะคะสำหรับรถเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะ จะคล้ายๆทรง Raptor เลยนะคะ ในชุด Wide Body ของเขานะคะ ก็จะมีมาด้วยกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า Ford FORD ขนาดใหญ่ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเล่นสีได้เนาะว่าต้องการสีแบบไหนนะคะ แต่อันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นสีแดงนะคะ เพื่อตัดกับตัวสีรถนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะมาริใส่เป็นอักษร Ranger ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นอักษรอะคริลิกนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิสนะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วย บนสกู๊ปหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเล่นสีได้อีกเช่นกันนะคะ นี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะ เปลี่ยนไฟไม่ได้เปลี่ยนสิ เป็นการดัดแปลงนะคะ จากไฟโคมเดิมให้กับลูกค้านะคะ เป็นไฟมัสแตงนะคะ เป็นครีบ3ครีบอย่างนี้เลยนะคะ ในไฟมัสแตงนะคะ เราก็จะใส่เป็นวงแหวนด้านในให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นวงแหวน เลือกสีได้นะคะ มีทั้งสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้เปิดให้ลูกค้าดูเนาะ แล้วก็มีไฟ daytime วิ่งให้ตอนกลางวันด้วยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น คิ้วล้อนะคะที่ดูโปร่งออกมานะคะ นี่นะคะ มันจะอยู่ในเซตของ Wide Body นะคะ ลูกค้าเซตนี้นะคะ แล้วก็ ยางแม็กและยางนะคะ อันนี้มาริใส่เป็นขอบ 20 ให้กับลูกค้านะคะ พร้อมยกสูงเนาะ ตัวนี้ทำการยกสูงให้กับลูกค้า 3 นิ้วด้วยนะคะ เปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มโช้คเข้าไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นรถที่ยกสูงเนาะ แต่งเต็มมากๆเลยค่ะสำหรับ Wildtrak ตัวนี้นะคะ คือออกไปแล้วก็ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนบันไดข้างให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นบันไดเหล็กของ hamer นะคะ ตัวนี้นะคะจะแต่ง hamer รอบคันเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวขอตากล้องมาดูไฟด้านข้างนิดนึงค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะมาริเปลี่ยนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นขีดอย่างนี้เลยนะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เราจะใส่แหลกหลังคาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ไว้ขนของขนสัมภาระต่างๆนะคะ ที่ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบลุยป่าลุยเขานะคะ ก็มีไฟให้ด้านหน้าด้วยเป็นไฟ LED นะคะ บนแหลกตรงนี้นะคะ เราจะมีไฟ LED ให้ด้านบนด้วยเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ hamer เราจะมีไฟส่อง ต่างๆให้นะคะ ตัวนี้นะคะ โดยรวมรอบๆตัวรถก็จะมีเบ้ารองมือจับแล้วก็ฟิล์มนะคะ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ คิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดตัวนี้จะเป็นของแท้จากฟอร์ดเลยนะคะ สำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ พามาดูตรงนี้นิดนึงตัวนี้นะคะ น้ำมันของเรานะคะ น้ำมันของเราเป็น เครื่องยนต์ดีเซลเนาะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเติมน้ำมันได้ตั้งแต่ B20 ขึ้นไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนของเรานะคะ ใส่เป็น roll bar เหล็กของ hamer นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมไฟส่อง ด้านหลังด้วยนะคะ roll bar เหล็ก แล้วให้ดูชุดอีกนิดนึงนะคะ อย่างที่บอก หน้าคลิปนะคะว่า เราทำชุด wide body ให้กับลูกค้านะคะ ด้านหลังเราก็ทำด้วยนะคะ เราจะตีโป่ง ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ อยากให้ตากล้องแพนตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่ามันโปร่งออกมา มันจะทำให้ดูรถดูขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มารีเปลี่ยนไฟให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นไฟแบบ เป็นไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังของเรานะคะทำการครอบฝากระบะท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นการครอบเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่เป็นสัญลักษณ์ FORD ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ กระบะท้ายของเรานะคะ เป็นกระบะท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ ลูกค้าเวลาเราเปิดปิดกระบะท้ายอย่างเงี้ยเราจะให้ความรู้สึกเบาสบายนะคะ ในการเปิดปิดของ นี่นะคะ ในการเปิดปิดของมันนะคะ สามารถใช้มือเดียวก็ได้นะคะ ในการเปิดปิดนะคะนี่เบาสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นกันชนเหล็กของ hamer นะคะ มาพร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์ 4 จุดกะระยะถอยจอดเราก็ใส่เข้ามาให้ด้วยนะคะ ในตัว Wildtrak ของเรานะคะ เราจะมีกล้องมองหลังให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกล้องมองหลังที่เชื่อมต่อกับจอกลางด้านในนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าเนาะ ภายในของเรานะคะ นี่นะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ เป็น scuff plate นะคะ เป็นคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีให้ในรถ Wildtrak อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเรานะคะ ตรงนี้เป็น central lock เนาะสามารถปลดล็อกได้ตั้งแต่ฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะคะ เบาะของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ด้านข้างของเราจะเดินได้ด้วยสีส้ม <laughs> ด้านข้างของเราจะเดินได้ด้วยสีส้มนะคะ แล้วก็เบาะของเราก็จะเดินได้ด้วยสีส้มนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้ พร้อมคอนโซลด้านหน้าตัวนี้เลยนะคะ ที่เดินได้ด้วยสีส้มอีกเช่นกันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเจ้า Wildtrak นะคะ แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ คือพวงมาลัยไฟฟ้าของเรานี่เองนะคะ เป็นพวงมาลัยที่ให้ความรู้สึกเบาสบายนะคะ เวลาขับขี่บนท้องถนนเนาะตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ มีระบบนำทาง Navigator ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนของเราก็จะเป็นที่ใส่แว่นหรือเป็นกระจกต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า สำหรับด้านหลังของเรานะคะนี่นะคะจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือกเบาะนั่งนะคะของเขาจะดูกว้าง แล้วก็สามารถนั่งได้ไม่เบียดกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นั่งสบายเหมือนนั่งรถเก๋งเลยนะคะ แล้วก็เราจะมีที่เสียบไฟให้นะคะ ตรงนี้เป็นปลั๊กไฟบ้านนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยเพื่อความสะดวกสบายเนาะแล้วก็มีไฟที่ต่อไฟให้ 12 โวลต์ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยมาลิพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเจ้า Wildtrak ตัวด้านหลังมาลิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ Wildtrak 4x4 นะคะแล้วก็แต่งเท่ๆแต่ง hamer รอบคันอย่างนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะขอบคุณค่ะ